โอเคครับขอกราบสวัสดีด้วยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Two Piece นะครับอันนี้มันเป็น two piece new version นะหรือ two piece อัปเดตใหม่นั่นแหละนะครับผมก็ได้ทำการลองเล่นไปสักพักแล้วนะครับมันก็ คือ ก็เล่นนะแต่ว่ามันก็ เดี๋ยวผมจะลองนะครับอันนี้ผมก็เล่นนะครับไม่สักพักนะครับมันก็สักพักแหละเลเวลสี่สิบเอ็ดนะครับก็ดูนะครับผมเอา stat ไป อัพ melee ไปหนึ่งร้อยบวกเลยนะฮะ ครับ วิ่งไม่ได้ ไม่รู้ปุ่มวิ่งก็บอกผมด้วยนะครับแต่ให้รู้เสียงเกมดังมากเลยมี setting เบาเสียงเกมไหมอ้าว setting bug เหรอ โอ้ยโดนต่อย นี่นะครับดู โอ้ นี่เนี่ยที่ผมบอกครับมันระบบมันไอ้นี่นะครับมันก็ต่อยมันต่อยไม่ค่อยโดนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นครับ โอเคนะวิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆครับก็เหมือนแนวเกมแนววันพีซทั่วไปเลยครับมันวิ่งยังไงวะ นะครับก็แค่ง่ายๆครับเราก็ต้อง ปรับขีดอยู่ โอเคเราก็นะครับขั้นแรกครับเราเกิดตรงนี้ครับจากนั้นครับให้เราไป เอ่อผมไม่แกโปะไม่ใช่นะเสียงแกโปะมันดังนะฮะโอเคนะครับเราจากนั้นเราก็ปาต่อย monster ตรงนี้นะครับ เห็นปะนี่อันตัวนี้มันต่อยไม่ค่อยได้นะมันเราก็ต้องแบบพยายามกระโดดใส่หัวมันครับ เราก็ต้องแบบนี้ครับ แบบนี้โอเคแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้เรื่อยๆครับแล้ว อี พี มันจะได้เร็วมากๆครับ เร็วแบบ อืม แต่ว่าผมขอชมหน่อยหนึ่งครับอันนี้ผม คือ คือชมอย่างหนึ่งนะครับคือภาพแบบมันสวยมากครับก็ มันสวยมากเลยครับภาพเนี่ยคุณภาพภาพเนี่ยนะครับ สวยอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เห็นเกาะมันต้องปรับขีดหกขีดนะครับเห็นเกาะนะครับก็พร้อมกับ เอฟ พี เอส ที่ drop เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแฮงโอเค แต่บนนี้ครับเรามาต่อยบัณฑิตนะครับไอ melee นี้ครับผมแนะนำให้อัพ melee หนึ่งร้อยครับมันถึงจะต่อย one shot เอานี้มันให้ อี พี โคตรเยอะเลย เห็นปะประมาณนี้ครับมันได้แบบได้เยอะมากอันนี้ผมกินความมืดนะฮะ นี่ครับกินความมืดอยู่นะฮะ โอเค นี่ครับอาร์อาร์ stat ครับก็จะมี melee ความแรงหมัดนะครับเหมือนเดิมครับ defense ก็คือเลือด sword คือความแรงของดาบส่วน power คือความแรงของผลปีศาจนะครับอันนี้ที่ผมเดานะครับโอเค point ครับก็คือจำนวนที่เราสามารถอัพได้ครับต่อไปก็คือ gold คือเงินนะครับอันนี้คือ reset stat นะครับก็ส่วนอันนี้คือพลังผลปีศาจอันนี้ไม่รู้อันนี้มาเป็นเผ่าแต่ผมไม่รู้นะว่าเผ่ามาจากไหนนะครับก็ใครรู้ก็บอกผมได้นะครับ อันนี้ก็อัพ stat อย่างนี้นะครับแต่ว่า อ๋อลืมบอกไปครับเกมนี้มี ระบบ เขาเรียกว่าอะไรวะระบบอุปกรณ์ครับการแต่งตัวครับแบบคล้ายๆ Blox Fruits King Legacy นะครับก็ร้านไพเรตนะครับก็ แบบนี้ครับ ตรงนี้ครับเรามาคุยกับโปรมันนะครับจากนั้นมันก็บอกว่าคุณต้องการซื้อมาหมวก marine หรือเปล่าฉันสามารถขายคุณได้ในราคาหนึ่ง หนึ่งพันโกนะครับแล้วก็กด buy ไปแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเปิดตรง inventory นะครับ มันก็จะมี marine hat นะครับก็คือ marine hat นะครับก็วิธีการใส่ครับก็ คือมันใส่แบบ อ๋อนี่ครับมันก็ใส่ครับแค่แรกครับให้เรามาตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามเนี่ยให้เราใส่ไปโป๊ะหนึ่ง อ่ะครับมันก็จะทำการใส่แบบนี้ให้เรานะครับ โดยรวมครับระบบมันดีมากเลยนะครับแล้วเราก็ต้องใช้เงิน สองแสนครับในการสุ่มผลนะครับเหมือนเดิมอันนี้คือ สุ่มเผ่านะครับในราคานี่ครับมันก็จะมีเผ่าสกายเปียเผ่ามิงเผ่า มนุษย์เงือกแล้วก็เผ่ามนุษย์แล้วก็ เผ่าสกายเปียกับกระต่ายเผ่า เผ่า กระต่ายกับปลาแล้วก็เผ่า ปลากับ ปลากับเทวดาเทวดานี่คือสกายเปียแหละ แปลกเว้ยเกมนี้แม่งเกมนี้แปลกๆครับเผ่ามันมีจริงๆอันนี้คือ player นะก็คือ ค่าหัวที่เยอะที่สุดใน map ก็คือ สามพัน นะครับก็ มันน่าจะฆ่าคนมานะครับโอเค อันนี้คือ Devil Fruit Game Pass นะครับก็จะอันนี้คือ Devil Fruit Game Pass ก็คือที่ซื้อผลถาวรเองครับมีแมกมาโอเปโมจิผลแมวผลไฮที่รู้จักครับโกโลแล้วก็มังกรนะครับ ส่วนอันนี้คือที่สุ่มผลนะครับหรือ black market เองครับเราสามารถสุ่มในราคา สองแสนห้าหมื่น ครับจำกัดการสุ่ม ยี่สิบห้า ครั้งต่อหนึ่งวันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่เคยสุ่มครับแล้วเราแล้วเราสามารถสุ่มได้ทุกๆหนึ่ง ทุกๆสามสิบวิเอ้ยทุกๆสามสิบวินะครับเราสามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งเอาง่ายๆเราต้องรอครึ่งนาทีนะครับครึ่งหนึ่งนาทีก็คือสามสิบวินะครับเราก็ต้องรอสามสิบวิ โอเคนะครับถ้าถ้าผมมัวแต่พูดอยู่อย่างเงี้ยผมไม่ได้เล่นแน่เดี๋ยวเราต้องไปทำการ ออกผจญภัยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเห็นเกาะก่อนครับอันนั้นคือกิ้งกือหรือเจ้าทะเลนั่นเองนะครับ นี่เรือลงน้ำแล้วเลือดลดครับเลือดลดนะเพราะแบบเก่าเลือดมันลด โอเค น้ำตื้นจัง โอเค โอ้ ดืดดืดดืด โอเคมันมองไม่ค่อยเห็นก่อนเลย ถ้าผมปรับปกขีดแล้วเสียเอ้ยถ้าผมปรับปกขีดแล้วมันอะไรก็ ขออภัยด้วยครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปเกาะทางเกาะนู้นแล้วกันเพราะว่าผมน่าตีเจ้าทะเลไม่ไหวนะครับ อันนี้รีอันนี้ set spawn set ปะ เซิร์ฟเวอร์จะ shutdown ทุกๆห้าห้าชั่วโมง โอเคน่าจะการปั๊ม โนแบดดิเลเวลสี่ร้อยโอ้ดืดดืดดืด สี่ร้อยเลยเลย เอาไหมล่ะ นี่ครับเราต้องไปทำการ ไม่รู้ไม่รู้ครับเราต้องทำการ ฆ่านะครับ โอเคครับ นี่ครับตอนตันสามารถกดคลิกได้รัวๆครับ นี่เออยีดยีเลเวลได้มาโคตรเยอะ เย็ดเคลัดเลเวล โอเคได้ stat มาสี่สิบห้า stat นะเดี๋ยวผมอัพไอ้นี้ให้ได้ สี่สิบห้าสิบห้าสิบพอ ที่เหลือก็ไปลงกับหมัดหมดเลย โอเคที่เหลือลงกับหมัด เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกมนี่คือถ้าเราเล่นติดเนี่ยมันก็เผิดนะ ตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่ เรามาดูเอามีเงินทั้งหมด สี่พัน ผมไม่เข้าใจเลยทำไมเกมนี้คือเกมนี้บางจังหวะนะครับเราจะไม่สามารถต่อย monster โดนครับอันนี้มันก็จะเป็นระบบที่อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ magic ของเกมนี้ครับมันก็คือบางครั้งครับเราจะต่อย monster ไม่โดนครับ คือที่ผมต้องดูดมันลงเนี่ยคือให้ผมต่อยมันโดนนะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะเนี่ยครับคือผมจะไม่สามารถต่อย monster โดนเลยเห็นปะครับเนี่ยใช่คือผมไม่สามารถต่อย monster โดนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าระบบมัน magic จังวะ โอเค ผมว่าเล่นหาก่อนดีกว่า ว้าว monster ดูดไปลง เดี๋ยวดูดูดู โอเคเราต้องต่อยโดนละอย่าบอกนะเราต้องรักษาระยะห่างอ่ะมึงเป็นโควิดเหรอ เออ โอเค โอเคเลเวลได้มาเยอะนะมันฟาร์มให้ผมฟาร์มสี่ร้อยแต่ผม รัดเวลนะอันนี้ผมเดาถ้าเดาถ้าเดานะมันก็จะต้อง อัพร้อยห้าสิบนะครับถึงน่าจะต่อยมันสูสีกันนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นมาน้ำนะครับดูจากทรงแล้วนะครับก็ ใช่ผมรู้เจ้าทะเลแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมีไอ้ตรงนี้ด้วยนะไอ้สองจุดเนี้ยแทนที่เขาจะสองจุดนี้ไว้ข้างหลังครับ นะครับมันเป็นผู้พัฒนานะครับ แล้วผมสวยนะเว้ยใช่คือผมเป็นคนที่ปั้นโมเดลไม่เป็นนะครับผมไม่ทราบคือผมเป็นคนที่แบบใช้บิดดงบิดเดอร์ไม่เป็นนะครับ ส่วนใหญ่จะเข้าไปได้แค่ Roblox Studio นี่รักษาระยะห่าง social distancing นะฮะ เออ เออเออ ดีดีดีต่อยให้โดนต่อยให้โดนขอร้อง ผมต้องอัพสองร้อยว่ะถึงแบบสูสีกับมันนะเอะเกมนี้ตันเท่าไหร่วะ ไม่รู้ โอเค เราต้องทำการต่อยมาไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้สายอะไรดีสุดครับก็ ใครรู้ก็สามารถบอกได้นะครับผมจะได้เล่นสายนั้นนะครับ ผมก็อยากเล่นนะครับสายที่มันแบบดีที่สุดเลยนะครับ โอเคมาร้อยหกสิบละ เดี๋ยวผมไปทัวร์ด้วยดีกว่า โอ้ยมันต่อยไม่ค่อยโดนอ่ะ คือมันงุนหงิดตรงนี้แหละมันต่อยมันต่อย monster ไม่ค่อยได้อ่ะ นะครับคือ คือที่ผมบอกว่าต่อย monster แล้วกระโดดเนี่ยคือผมไม่ได้พูดเองนะครับคือเพื่อนผมมันบอกนะว่าถ้าทำแบบนี้ครับมันจะต่อยโดนง่ายขึ้นแบบ easy นะครับแต่ผมลองดูแล้วก็ easy มากๆเลยครับก็ ต่อยแทบไม่โดนเรียบร้อยฝันดีครับน้อง เก้าสิบแล้วโอเคเดี๋ยวผมว่าผมไปฟาร์มจุดอื่นดีกว่านะครับโอเคนะหลังจากนะที่ผมได้ทำการล่องเรือมาเป็นเวลาสี่สิบล้านปีแล้วนะครับผมเพิ่งมาถึงเกาะนะครับแล้วก็พบกับแกปโปะทำไมแกปโปะง่ายจังวะอันนี้ซื้อเรือนะครับ ไม่เรือมาขับเองวะตั้งแต่กากาฟิวว่าเรือมันใช่กาฟิวมา ไม่น่าจะใช่นะครับมันมีอีกแมปหนึ่งครับที่เรือมาขับเองครับก็แบบคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับให้รู้วิ่งยังไงครับ บิวสองครั้งเหรอ ไม่ใช่ ไป เราต้องไปทำการแก็บโปะนะครับขึ้นนะครับ น่าจะอีกยาวไกลเลยเหรอ โอเค ผมว่าผมขึ้นไม่เป็นนะครับโอเคไปเราไปเกาะอื่นดีกว่านะครับ ใครรู้วิธีการขึ้นครับก็บอกผมหน่อยครับผมขึ้นเกาะ โอ้ยเรือ มันหล่อลื่นจังอันนี้ที่ฟาร์มเร็วเท่าไหร่มีท่อน้ำประปาเอ้ยท่อน้ำซาโบขายด้วยนะครับ นี่หนึ่งร้อยอ๋อนี่ผมไปฟาร์มเร็วสี่ร้อยแสดงว่าไอ้ลิงพวกนี้ก็ โอ้ อ๋อยืดยืด เดี๋ยวผมซื้อท่อน้ำดีกว่านะครับ ไปนะไม่ได้อาปิ๊ปปี้นะครับอาปิ๊ปปี้มือผมนะครับกดหนึ่งนะครับ มี skill ไหม ไม่มีว่ะ แล้วมัน มันเป็นท่อน้ำนะ ปะ เราโอ้ยเราไปเดี๋ยวเราไปสำรวจดีกว่า มี saber เยเคมี saber เยเคมีดาบเชียงคูดเยเคมีเงาหนวขาด้วย อันนี้กี่บาทวะ หนึ่งแพงยังวะอันนี้กี่บาท ล้านสองแสนห้า โอเคงั้นโต๊ะก็ถูกกันหน่อย เออเฮ้ยลิงกล้วย ลิงกล้วยครับเดี๋ยวผมต้องทำการโอ้ย ลิงกล้วยเป็นมิตรหน่อย เป็นมิตรกับผมหน่อยลิงกล้วย ผมขอทำการเซลฟี่กับลิงกล้วยก่อนนะฮะ โอ้ยลิงกล้วยขอเซลฟี่หน่อย นี่นะครับลิงไม่ชอบกล้วยนะครับแม่งเขาน่าจะเลยเอาใส่ชุดกล้วยเลยนะครับ ลิงกล้วย ลิงกล้วย นี่เซลฟี่ระยะไกลนะครับ อืม โอเคครับเราได้ทำการค้นพบใหม่นะครับนอกจากแมวกล้วยแล้วเราเจอลิงกล้วยอีกนะฮะ ทำการอัพไปสองร้อยเลยดีกว่า แบบนี้ครับหลังจากที่ผมทำการเล่นมาสิบแปดนาทียี่สิบ ยี่สิบแปดวินะครับปรากฏว่า มันก็เพลินเหมือนกันนะ มันเพลินกับการสำรวจแบบอันนี้คืออะไรเนี่ยบอสลิงเลี้ยวสองร้อยสิบโอ้สบายสี่ร้อยผมยังตกมาแล้วเลย ผมบอกเลยเพราะฉะนั้น easy นะครับเราไปต่อกันเลย โอ้ easy อะไรเนี่ยลิงบอส เป็นบอสได้ไงวะเนี่ย อืมตบยับ มองผมไปฟาร์มแล้วสี่ร้อยดีกว่า ไอ้ลิง อัพมาทีเดียวอัพไปที่ยาวเลย ที่ผมอัพมั่วๆเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปอัพเดี๋ยวผมค่อย re stat ทีหลังนะครับ อืม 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 easy โอ้ดืดดืด เริ่มหาแล้วเริ่มหาแล้ว โอ้แกโปดโอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะไปตีเจ้าเลนะครับดูดีว่าเจ้าเลเนี่ยมันตีแล้วมันได้อะไรเยอะไหมนะครับ ก่อนเลยแล้วที่ผมจะตีเจ้าเลผมเดาว่าน่าจะต้อง ใช้ดาบในการตีนะครับแต่ผมอัพดาบดีกว่า โอเคนะเดี๋ยวผม ไป อัพดาบดีกว่านะครับ อัพดาบไป สองร้อย เลือดหนึ่งร้อย สอง โอเคเรามาดูนะว่าดาบเราแรงขึ้นไหมนะครับ ใช้ดาบคาตานะดีกว่าวะ อ๋อให้ดาบนี้ไม่แพงก็จริงเว้ย โอ้ banana sword อ๋อมาจากไหนอะ อ๋อแล้วมันมาจากไหนอะครับ เอ่อโย อ๋อ เพื่อนผมเข้าเสริมนะครับ โอเคนะครับโอเคโยนะครับโยกลับนะครับโยมาโยกลับไม่โกงนะฮะ โอเคมันมาจากไหนวะ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวแบบ เมาส์มอยซอยแปดแล้วหนึ่งนะครับ เมาส์มอยซอยแปดเราต้องเมาส์มอยซอยแปดนะฮะ อืมท่อแป๊บ อืม เอ่อมันนาสวอดดาบควยเอ้ยดาบกล้วย เข้าได้ โอเค เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการอืม จิต อันนี้ก็น่าสนใจว่ะอ่ะ โอ้ โอ้แรง เอดาบรู้สึกว่าดาบนี้ก็ตีบอสง่ายขึ้นมากเลย เดี๋ยวผม ตีไปตีเจ้าลีดีกว่า โอเคนะครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers.
โอเคนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการตีเจ้าลีนะครับทำให้ผมรู้ว่า ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ไม่รู้ครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ครับชอบมากๆกด sub นะครับก็ นะครับก็อยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็บอกนะครับก็ใครรู้วิธีการตีเจ้าลียังไงให้มันดีๆครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ